ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์ยืนยันนะคะว่าการที่นำ AI ทางการแพทย์ไปทดลองในการช่วยเหลือแล้วก็รักษาผู้ป่วยค่ะ มีการนำร่องกันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็พบว่าผู้ป่วยที่มารักษาจำนวน 1,000 คนเนี่ยเขามีความพึงพอใจกว่า 80% ทีเดียว แล้วก็ยังสามารถที่จะลดภาระของผู้ป่วย ไม่ต้องเดินทางมาพบแพทย์ได้ด้วยค่ะ โดยนายแพทย์บุญวนาสินนะคะผู้ก่อตั้งบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์เปิดเผยภายหลังนำแพทย์ในเครือโรงพยาบาลธนบุรีและนักวิชาการร่วมงานเสวนาวิชาการทางการแพทย์กรณีปัญหาวิกฤตหมอขาดแคลนและแนวทางการใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ AI มาช่วยด้านสาธารณสุขและแทนทีมแพทย์โดยบอกว่าตัวเลขของแพทย์ในระบบโรงพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยมีเพียงกว่า 70,000 คนครึ่งหนึ่งกว่า 30,000 คนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าที่เหลืออยู่ต่างจังหวัดส่วนการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ที่อนาคตต่อไปต้องอาศัยเทคโนโลยี AI ทางการแพทย์ที่มีความสามารถตั้งแต่การให้บริการจนถึงการวิเคราะห์โรคแล้วก็ทำนายโรคต่อไปได้ว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยงจะป่วยด้วยโรคอะไรอีกทั้งการใช้ AI ก็ยังสามารถช่วยลดภาระของผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาพบแพทย์ได้ด้วยทางนี้ในส่วนของโรงพยาบาลในเครือธนบุรีก็มีการทดลองนำระบบ AI ไปใช้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งก็พบว่าใน 1,000 เนี่ยนะคะจำนวนผู้ป่วยมีถึง 80% มีความพึงพอใจที่นำ AI เนี่ยมาช่วยในการรักษาด้วยนะคะ